สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะอ่ะขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามา ฟังนะคะ เนื้อหานะคะ สาระดีๆนะคะ วันนี้นะคะซีนจะมาแบ่งปันนะคะ เนื้อหาสาระดีๆอีกแล้วนะคะ เนาะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะ เป็นประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อน ร่วมร่วมโลกนะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะ ช่วงนี้วิกฤตโควิดเนี่ยนะคะ ก็ระบาดมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เราเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะต้องช่วยกันนะคะทำให้พวกเราอะค่ะ ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เนาะ คนไทยต้องช่วยกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ สวัสดีทุกทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะ มีหลายคนนะคะ ถามมาเยอะมากๆเลยนะคะว่า ซีนคะถ้าสมมุติว่าพี่เป็นโควิดแล้วนะคะ พี่จะสามารถทำประกันสุขภาพได้อีกไหม นะคะ หลายๆคนนะคะ เคยได้รับข่าวมานะคะว่าถ้าเราเป็นผู้ป่วยโควิดแล้วเนี่ยอาจจะทำประกันสุขภาพไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะซีนก็จะมาชี้แจงนะคะว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะที่เขาบอกว่าถ้าเป็นโควิดแล้วเนี่ยไม่สามารถทำประกันสุขภาพได้นะคะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อเพื่อนๆนะคะ ที่ กำลังนะคะ สงสัยหรืออยากมีข้อสงสัยที่อยากถามเกี่ยวกับปัญหาในส่วนนี้นะคะ เราจะได้นะคะ ทำความเข้าใจเนาะไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์นะคะ เพื่อเป็น นะคะ ประโยชน์ต่อหลายๆคนเนาะเนาะนะคะ วันนี้ค่ะซีนก็จะมาแบ่งปันนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดแล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถนะคะ เราจะสามารถทำประกัน ได้หรือไม่ เออ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดแล้วนะคะ เราจะสามารถทำประกันสุขภาพได้หรือไม่ อ่า มาฟังกัน มาฟังกันนะคะ อ่า สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ นะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ หลายคนนะคะ หรือมีคน inbox นะคะ ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าคุณซีนคะ ถ้าพี่เป็นโควิดแล้ว พี่สามารถทำประกันสุขภาพได้ไหมเอ่ย อันนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนนะคะ เป็นคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามามากเลย นะคะ วันนี้ค่ะซีนก็จะมาแบ่งปันเนาะว่าเฮ้ยเราสามารถทำประกันสุขภาพได้ไหมหลังจากที่เราเป็นโควิดแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะเงื่อนไขนะคะการรับประกันนะคะของหลายๆบริษัทเนาะเขาก็จะแบ่งนะคะตามอาการนะคะตามอาการของผู้ป่วยเลย นะคะ สมมุติว่าวันนี้ค่ะคุณพี่นะมีอาการนะคะเป็นป่วยเป็นโควิดเนี่ยแต่เป็นโควิดที่แบบชนิดไม่รุนแรงนะคะเขาก็จะเรียกเราว่าเป็นอาการสีเขียวนะคะอยู่ในขั้นสีเขียวนะคะโดยตรงนี้ค่ะเขาจะสามารถแบ่งได้ สี่ระดับนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพี่สราวุธนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นประโยชน์นะคะต่อใครหลายๆคนด้วยนะโอเคนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเนื้อหาในวันนี้นะคะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเยอะเนอะว่าเอ้ยถ้าเป็นโควิดแล้วทำประกันสุขภาพได้ไหมพี่ต้องเป็นคนที่ไม่มีประกันไปตลอดชีวิตเลยไหมถ้าสมมุติว่าพี่ได้เป็นมะเร็งเป็นโรคอื่นล่ะที่มันร้ายแรงกว่าโควิดแล้วมันต้องใช้ค่ารักษาเยอะกว่าโควิดล่ะพี่จะทำอย่างไรเออวันนี้ค่ะซีนก็เลยมีคำตอบ นะคะการที่นะคะเราเป็นโควิดแล้วนะคะเราสามารถทำประกันสุขภาพได้ค่ะแต่นะคะมีคำว่าแต่นะเราก็จะจะแบ่งเป็นอาการนะคะเป็นลำดับวันนี้ซีนจะมาแบ่งให้ดูสี่ลำดับนะคะลำดับแรกเลยนะคะก็จะมีเป็นอาการที่เจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะหรือที่เราเรียกว่าสีเขียวสังเกตไหมวันนี้ค่ะที่เราไปตรวจนะคะแล้วเราหาเตียงกันไม่ได้เขาจะมักจะถามเราว่าอยู่สีไหนผู้ป่วยอยู่สีไหนสีเขียวสีแดงสีเหลืองเขาจะถามนะคะซึ่งสีเขียวนะคะซีนขอตีความคือผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย นะคะเช่นนะคะเล็กน้อยในที่นี้นะคะเช่นมีไข้นะคะอ่อนเพลียนะคะจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะคะไม่มีอาการของปอดอักเสบนะผู้ป่วยที่อยู่ในสีเขียวคือไม่มีอาการของปอดอักเสบนะคะโดยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการอยู่ในเขตสีเขียวเนาะจะได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามหรือ Hospital เออ Hospital ก็คือการที่โรงพยาบาลนะคะไปโคกับโรงแรมหรือรีสอร์ทต่างๆที่มันไม่มีคนมาเข้าพักเนาะมาเป็นสถานที่นะคะดูแลชั่วคราวสำหรับผู้ป่วยโควิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกลุ่มอาการสีเขียวนะคะก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามสำหรับคนที่ไม่มีประกันเนาะส่วนคนที่มีประกันก็ไปรักษาที่ Hospital นะคะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะคะแค่ออกจากโรงพยาบาลมาสามสิบวัน อ่ากลุ่มสีเขียวนะคะออกจากโรงพยาบาลมาแค่สามสิบวันนะคะก็สามารถเริ่มสมัครทำประกันได้แล้วเออดีไหมดีไหมดีไหมอ่าออกมาแค่สามสิบวันนะคะสำหรับผู้ป่วยสีเขียวนะก็จะสามารถนะคะเริ่มนะคะเริ่มนะคะเริ่มจะสมัครประกันได้แล้ว นะคะต่อมานะคะอาการลำดับที่สองนะคะก็คืออาการที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มระดับปานกลางนะคะเป็นผู้ป่วยกลุ่มระดับปานกลางเช่นสีเหลืองเออระดับหนึ่งนะเล็กน้อยคือสีเขียวระดับสองคือปานกลางคือสีเหลืองนะคะเริ่มมีอาการเริ่มเป็นปอดอักเสบแล้ว เริ่มมีท้องเสียอ่ะสังเกตอาการนะคะเริ่มลงปอดปอดอักเสบเริ่มมีอาการท้องเสียบวกร่วมมาด้วยนะคะและมีความจำเป็นนะคะต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลสนามกับ Hospitel เนี่ยอาจจะรองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ได้แล้วคือต้องเข้า admit โรงพยาบาลอย่างเดียวเพราะว่าเครื่องมือเขาจะได้มีครบครัน นะคะสำหรับกลุ่มที่สองนะคะกลุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะก็ต้องรออย่างน้อยนะคะหลังจากที่คุณรักษาโควิดเสร็จแล้วนะคะต้องรออย่างน้อยเนี่ยถึงสามเดือนเลยนะคะถึงจะเริ่มสมัครทำประกันได้ นะคะตั้ง สองสาม เดือนเลยนะเออสามเดือนหลังจากรักษาเสร็จนะคะถึงจะเริ่มทำสมัครประกันได้ต่อมานะคะผู้ป่วยกลุ่มสีส้มเออผู้ป่วยกลุ่มสีส้มใครบ้างใครมีญาติมีเพื่อนที่รู้จักเป็นผู้ป่วย กลุ่มสีส้มบ้างก็คือผู้ป่วยกลุ่มอาการรุนแรงนะคะเช่นมีปอดอักเสบชนิดรุนแรงนะคะมีระดับออกซิเจนนะคะในปอดต่ำนะคะแล้วก็มีอะไรนะมีปอดมีรอยแผล นะคะปอดมีรอยแผลประมาณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปอดอ่ะมีรอยแผลนะคะแล้วก็มีการรักษานะคะในห้องที่เป็น ไอ ซี ยู หรือผู้ป่วยวิกฤตอะค่ะแล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาอันนี้ค่ะจะเป็นผู้ป่วยในระยะสีส้มคือระยะรุนแรง นะคะสำหรับกลุ่มที่สามกลุ่มสีส้มกลุ่มรุนแรงกลุ่มนี้นะคะต้องรออย่างน้อยหกเดือน ต้องรออย่างน้อยหกเดือนนะคะถึงจะเริ่มทำประกันได้อ่านะคะต่อมานะคะ กลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในสีแดงเลยแดงแจ๋เลยวิกฤตเลยอาการหนักหน่วงหนักที่สุดขั้นที่เขาเรียกว่าโคม่านะคะผู้ป่วยอาการแบบนี้ค่ะคือเป็นระดับที่รุนแรงนะคะคือต้องต้องช่วยใส่เครื่องช่วยหายใจอะตลอดเวลานะคะหรือเครื่องที่แบบ เป็นปอดเทียมเป็นหัวใจเทียมอะค่ะตลอดเวลา นะคะสำหรับกลุ่มกลุ่มนี้นะคะต้องรออย่างน้อยหนึ่งปี กลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีแดงกลุ่มวิกฤตกลุ่มโคม่านะคะต้องรออย่างน้อยหนึ่งปีถึงจะเริ่มทำประกันได้ นะคะสำหรับนะคะคลิปนี้นะคะซีนทำมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับทุกคนนะคะแต่เงื่อนไขของแต่ละบริษัทจะเป็นอย่างไรนะคะคุณก็ไปลองไปปรึกษานะคะตัวแทนที่ดูแลคุณได้หรือบริษัทที่คุณอยากจะซื้อประกันได้ว่าเขามีเงื่อนไขประมาณไหนนะคะแต่วันนี้ซีนออกมาแบ่งปันเนาะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยมีเงื่อนไขประมาณนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณมีความพึงพอใจจะทำกับบริษัทไหนนะคะก็ให้ปรึกษาตัวแทนนะคะในบริษัทนั้นนะคะเขาจะได้แนะนำเราได้ว่าเอ้ยประมาณไหนถึงจะทำประกันได้นะคะเรา อันนี้มันก็ไม่ได้เป็นเกณฑ์หลักสากลเนาะแต่ว่าซีนสรุปมาให้คร่าวๆนะคะหลายๆบริษัทหลักเนี่ยเขาจะใช้เกณฑ์ประมาณนี้นะคะแต่อย่างที่บอกว่าใครนะคะอยากทำของบริษัทไหนก็ปรึกษาตัวแทนนะคะที่คุณไว้วางใจได้เลยนะคะลองยื่นเอกสารดูนะคะเพราะว่า ต่อไปนะคะซีนเชื่อว่าโรคเนี้ยนะคะมันจะมีประเทศเราเนี่ยมันจะมีอีกหลายๆโรคที่รุนแรงกว่าโควิดเข้ามาแล้วก็มีค่ารักษาที่มากกว่าโควิดอย่างมะเร็งอย่างโรคหัวใจเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าค่ารักษามันมากกว่าโควิดหลายเท่านะเออมันมากกว่าโควิดหลายเท่านะเพราะฉะนั้นการที่เรามีประกันสุขภาพไว้ติดตัวมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราไม่รู้เลยว่าตัวเรา จะเกิดโรคอะไรขึ้นมาอีกนะคะวันนี้อาจจะเป็นโควิดนะเดือนหน้าอาจจะเป็นโรคมะเร็งเดือนต่อไปอาจจะเป็นโรคปอดนะคะหรือเดือนต่อไปอาจจะเป็นโรคหัวใจอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยเพราะฉะนั้นการซื้อประกันนะคะเป็นการซื้อความคุ้มครองความเสี่ยงว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะเรามีค่าใช้จ่ายในการรองรับ นะคะเรามีค่าใช้จ่ายในการรองรับเนาะเพราะฉะนั้นยังมีโรคอื่นอีกหลายๆโรคเลยที่รุนแรงกว่าโควิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ป่วยเป็นโควิดแล้วนะคะลองนะคะศึกษานะคะลองปรึกษา นะคะผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับด้านประกัน นะคะให้เขาดูให้ว่าเอ้ยถ้าพี่มีกรณีอย่างนี้เคสแบบนี้เนี่ยบริษัทของน้องเนี่ยทำประกันให้พี่ได้ไหมนะคะเพราะว่าซีนต้องบอกเลยว่าเงื่อนไขนะคะแต่ละบริษัทประกันเนี่ยต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ซีนมาให้มาแบ่งปันละกันนะคะความรู้ว่าเอ้ยถ้าคนเป็นโควิดมาแล้วเนี่ยสามารถทำประกันได้ไหมนะคะก็สามารถทำประกันได้แต่ระยะเวลาที่สามารถเริ่มทำได้เนี่ยต้องลองปรึกษา ของแต่ละบริษัทอีกทีหนึ่งลองปรึกษาตัวแทนอีกทีหนึ่งนะคะโอเควันนี้นะคะก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะวันนี้นะซีนก็มีภารกิจหาเตียงให้ลูกค้านะคะก็คือแบบเอ้ยออกมาไลฟ์ดีกว่าว่าบางคนกังวลเนาะว่า เป็นโควิดแล้วจะทำประกันได้ไหมนะคะขอบอกเลยว่าทำได้นะคะแต่เงื่อนไขอยู่ที่แต่ละบริษัทประกัน นะคะแล้วก็วันนี้เนาะได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอคุณพยาบาลนะคะก็บอกมาว่าถ้าเราเกิด ตอนนี้ค่ะเตียงหลายๆโรงพยาบาลเนาะเต็มนะคะยิ่งคนไม่มีประกันเนาะยิ่งเตียงเต็มเลยนะคะเพราะว่า เขา สถานที่ที่รองรับมาสำหรับคนไม่มีสวัสดิการนะคะมันน้อยมากนะคะวิธีการเลยนะคะระหว่างที่เรานะคะ รอเตียงนะคะหรือรอเตียงว่างอะไรเงี้ยรอรถโรงพยาบาลมารับเนี่ยวิธีการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดนะคะก็คือการทานฟ้าทลายโจร นะคะการทานฟ้าทลายโจรที่นะคะมันจะเป็นตัวช่วยยับยั้งไม่ให้เชื้อลงปอดวันนี้ค่ะถ้าคุณ คุณซื้อที่ตรวจโควิดมาตรวจเองอ่ะโอเคคุณเป็น นะคะแต่ชื่อมันยังไม่ได้คีย์เข้าระบบคุณต้องไปตรวจแบบเสียเงินแบบ พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลชื่อถึงคีย์เข้าระบบนะคะเขาถึงจะหาเตียงมาให้คุณได้แต่ระหว่างที่เรารอเตียงเนาะเราก็ควรทานนะคะฟ้าทลายโจรนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ทานนะคะ สามเม็ดนะคะ วันละสามครั้งนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะครั้งละสามเม็ดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อลงปอดนะคะระหว่างที่เรารอเตียงเนาะเพื่อไม่ให้เราเป็นกระโดดไปเป็นผู้ป่วยสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะตอนนี้ถ้าวันนี้เราเป็นผู้ป่วยสีเขียวอยู่นะคะก็ทานนะคะฟ้าทลายโจรเป็นตัวช่วยที่ดีมากนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อนะคะลงไปที่ปอดนะคะอันนี้ก็เป็นระยะเวลา ที่เรารอเตียงเราหรือรอรถโรงพยาบาลมารับนะคะเราก็จิบน้ำอุ่นนะคะจิบน้ำสมุนไพรนะคะ อุ่นๆนะคะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคไม่ให้มันลงไปลงปอดและที่สำคัญฟ้าทลายโจรก็คือสำคัญมากนะคะเพื่อยับยั้งเชื้อโรคไม่ให้ลงสู่ปอดนะคะเพราะถ้าลงสู่ปอดแล้วเนี่ยแล้วคุณยังไม่มีเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยอาการเราจะยิ่งแย่จะยิ่งทรุดนะคะวันนี้นะคะซินก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามานะคะรับฟังนะคะการแบ่งปันดีๆของซินนะต่อไปนี้ซินก็จะเอาสาระความรู้เนาะมาว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเป็นโควิดแล้วแล้วเราหาเตียงไม่ได้เราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะคะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย